ธรรมวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความทุกข์ของธาตุของขันธ์เป็นยังไง เราก็รู้อยู่แก่ใจของเรา แต่เราไม่ยอมวาง ผู้ที่จะบำเพ็ญเพียร ตามแนวทางธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราจะต้องเป็นไปกับข้อปฏิบัติและกับมรรค คือสัมมาทิฏฐิเท่านั้น ความคิดชอบมันคิดยังไง ความเห็นชอบมันเห็นยังไง ความรู้ชอบมันรู้ยังไง พระพุทธเจ้าพูดไว้หมดแล้ว ในหลักของมรรค
การจัดงานถวายครูบาอาจารย์ จัดงานหลวงปู่เสา หลวงปู่เสาเราเย็บผ้าจากที่นี่ไปห้าร้อยกว่าไตร ผ้าจีวรห้าร้อยกว่าผืนผ้าสบงห้าร้อยกว่าผืน เย็บจากที่นี่ ตอนงาน เปิดเจดีย์หลวงปู่เสา ซื้อผ้า ในกรุงเทพหมด มีบริษัทหนึ่งเขาขอมาดูตัวพระ ที่สั่งซื้อผ้า วันรุ่งขึ้นมาเขาขอมาดูอยากมาดูพระองค์ที่สั่งซื้อผ้า ซื้อหมดในโบเบ ที่สองคันรถหรือได้กี่คันรถจำไม่ได้ ก็เลยเอามาถวายอีกเขาไปลื้อมาอีกเขาได้มาอีกสองม้วนมาถวาย เจ้าของร้านเขา คือเราสั่งซื้อจนหมดร้าน เขาก็เลยอยากมาดู เขาโทรหาให้ให้เขาโทรหาให้ใน ตลาดในกรุงเทพ โทรหาผ้าขาวให้ ผ้ามัสลินกับผ้าไอ้ เบอร์หมื่น มัสลิน ซื้อจนหมด หมดในกรุงเทพ ซื้อผ้าเที่ยวนั้นซื้อจนหมดที่ต้องงานหลวงปู่เสา แล้วไปหาผ้าฝ้ายมาอีก ผ้าฝ้ายสำหรับที่ใช้ ผ้าจีวรในพิพิธภัณฑ์ วัดดอนธาตุเราเป็นคนเย็บเอง ทั้งผ้า ผ้าจีวรผ้าสบง เป็นผ้าฝ้าย ผ้าสังฆาติด้วย ถ้าตกน้ำเอาขึ้นไม่ได้หรอก <laughs> ผ้าฝ้ายมันหนามันหนัก แต่ห่มมันอุ่นดี แต่ก่อนเราก็เคยใช้อยู่ผ้าฝ้าย การจัดงาน แบบนี้ก็มาเตรียมการ เตรียมงานตัวเองมัน ถึงเวลา คนที่จะ ทำงาน เกี่ยวข้องกับพระศาสนาโดยส่วนรวม เห็นแก่ประโยชน์ของพระศาสนาโดยส่วนรวม เราจะต้องมีจิตใจที่กว้างขวาง เราจะต้องเป็นบุคคลที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มี ใครมาถามอะไรก็มีทั้งหมด มีให้ทั้งหมด ในบางแห่งเขาถึงบอกว่า เจริญพร อาตมาภาพนี่มันเหลือแต่กระดูก <laughs> ฟังเขาพูดแต่ละที่แต่ละที่ในการจัดงานแต่ละแห่ง อาตมาภาพนี่มันเหลือแต่กระดูกมันหมดแล้วเนื้อหนังไม่มีเหลืออยู่แล้ว ดังนั้นการทำงาน อย่างในสมัยก่อน พระเจ้า เสวยพระชาติ ต่างๆในแต่ละ ชาติแต่ละครั้ง ที่ประทับใจที่สุด ในสมัยที่เป็นพระเตมีใบ เพราะว่าการทรมานถึงสิบหกปี ถ้าเป็นเราจะทนได้ไหม ทำตัวเป็นใบ้อยู่สิบหกปี เป็นคนง่อยเปี้ยเสียขา เป้าหมายคือโพธิญาณ แต่ต้องทำตัวเป็นใบ้ เป็นคนง่อยเปี้ยเสียขา ถึงแม้แขนขาจะมีแรงแต่ต้องทำตัวเป็นใบ้ เป็นคนเสียขาเสียแขน ดูที่ว่า ทรมานอยู่สิบหกปี มันจะโหดเหี้ยมทารุณแค่ไหน ในการสร้างบารมีที่จะเป็น ที่จะได้โพธิญาณ พรรณนาถึงเรื่องการทรมาน คือก่อนหน้านั้นน่ะ ท่านเคยเกิดอยู่ในที่ตรงนั้นแหละ เคยเป็นพระมหากษัตริย์ แล้วธรรมดาก็ตัดสินตามลูกขุนที่เขาส่งมา เราก็ว่าไปตามลูกขุนที่เขาว่ามา แต่ในลูกขุนนั้นมันมี ให้สินบาทคาดสินบน คนผิดเป็นคนถูก คนถูกเป็นคนผิด นี้ท่านก็เลยลงไป หลังจากสวรรคตแล้วก็เลยไปตกนรก อยู่หกหมื่นปี พอหลุดจากนรกมาก็มาเกิดที่เก่าอีก พออายุ รู้ภาวะเดียงสา รู้ภาษาคน พระราชบิดาก็เอาเข้าไปในสถานที่ที่ราชบัลลังก์ ตัดสิน ตามลูกขุนที่เขาเสนอมา พอฟังไปฟังมาพอฟังรู้เรื่อง เอ๊ะ แก่ใจขึ้นมาว่า ไอ้ตรงนี้เราก็เคยอยู่ แล้วก็เกิดการระลึกชาติได้ขึ้นมาว่าตรงนี้เราก็เคยอยู่ แล้วนี่เราจะต้อง มาจากที่ไหนเราจากที่นี่ไป เราไปอยู่ที่ไหนมา โอ้ เราตกนรกนี่ ตกนรกถึงหกหมื่นปี แล้วเราหลุดจากนรกมาแล้วมาเกิดอยู่ในที่เก่านี่อีก แล้วเราก็จะต้องเป็นกษัตริย์อีกเหมือนกับพระราชบิดาทุกวันนี้ แต่การตัดสินนั่นตัดสินตามลูกขุน ที่ลูกขุนที่เขาได้สินบาทคาดสินบนก็ว่ากันไปตาม ธรรมเนียมตามประเพณีอันนั้น เราจะเป็นกษัตริย์แล้วก็จะต้องไปตกนรกใหม่อีก เราจะยอม พอคิดตัวได้ว่าหาทางออกจากความเป็นกษัตริย์ เคยเคยทำท่าจะพูดได้เคยทำท่าจะเดินจะคลานได้จะทำอะไรได้ ภายหลังมาเลยกลายเป็นคน ตั้งจิตอธิษฐานเราทำตัวเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาดีกว่า แล้วเราเป็นคน ใบ้ ไม่พูดไม่จาไม่อะไรทั้งหมด เพราะ ความเด่นอยู่แก่ใจคือไฟนรก ตอนที่เราตกนรกเนี่ย หกหมื่นปีนี่ มันไม่ได้มีความสุขอะไรเลย อย่างอยู่ในนรกนรกนี่นะ เราอยู่ในหลุมของนรก น้ำมัน พัดไป ตะเกียกตะกายไปขึ้นตะลิ่ง ไปเข้าร่มไม้ เข้าไปในร่มไม้นี่ ใบไม้ร่วงลงมา เฉือนเนื้อเฉือนหนังเหลือแต่กระดูก พอลมมาพัด มีเนื้อมีหนังขึ้นมาใหม่ ตะเกียกตะกายหนีจากต้นไม้ ลงไปในน้ำนรก ลงไปอยู่ในนรกอย่างนั้น เหลือแต่กระดูก พอลมพัดขึ้นมาตะลิ่งก็มีเนื้อมีหนังขึ้นมาใหม่ ตะเกียกตะกายไปหาร่มไม้ มดแดงในร่มไม้ กัดเหลือแต่กระดูก บางทีก็หนูในนรกมันเยี่ยวใส่ ก็เหลือแต่กระดูก แล้วแต่บางโอกาสบางโอกาสก็ถูกมดแดงบางโอกาสก็ถูกหนู หรือบางโอกาสก็ใบไม้มันร่วงมาใส่ จนเหลือแต่กระดูก การทรมานอยู่ในนรก ฉะนั้นเราจะกลับไปนรกอีกเหรอ ไอ้ที่เราเขาทรมานเราในเมืองมนุษย์ มันไม่น่าจะเหลือแต่กระดูกมันพอที่จะยัง มีลมหายใจได้อยู่บ้าง ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานเอา จะเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาเสียแขน จะเป็นใบ้ ไม่พูดไม่อะไรทั้งหมด พออุ้มไปวางไว้ที่ไหนเราก็อยู่ตรงนั้น พออุ้มไปวางใส่ขวยมดแดง ขวยมดง่ามมันกัด มันกัด ถ้ามันเจ็บมากก็ดึงออกบ้างถ้าไม่นั่นก็พอทนได้ก็ทนไป นั่งดูมันว่ามันเหลือแต่กระดูกหรือเปล่าถ้ามันยังมีกระดูกมีเนื้อมีหนังอยู่โอ้ยไม่ใช่ อยู่ในเมืองนรกหนักกว่านี้อีก คิดเอานรกมาเป็นเครื่องแก้ใจ เขาเอา น้ำตาลละลาย น้ำอ้อยละลายน้ำมาทาตัว ให้ผึ้งมันมากินให้ผึ้งมันมากัด ให้มดมันมาตอม ให้แมลงวันมาตอม เราก็ทนเอาไม่ใช่ไฟนรก สิบหกปี ในสิบหกปีนี่ไม่มี คำว่าจะยอมแพ้ แต่เกือบจะยอมแพ้เจ็ดวันสุดท้าย พระราชมารดาขอพระราชานุญาต จะแต่งองค์ทรงเครื่องให้ขึ้นไปนั่งในเศวตฉัตรในราชบัลลังก์ แล้วแม่ขออ้อนวอน ให้พูดให้ แม่ร้องไห้ เอาข้าวมาให้กินอะไรต่ออะไรนี่นะเกือบจะหลุด ตอนที่ แม่อ้อนวอนเจ็ดวันสุดท้ายนี่ โอ้โหเกือบจะหลุด เมื่อพรรณนาเมื่อภายหลังว่าเกือบจะหลุด อืมแล้วตั้งใจมาตั้งสิบหกปีแล้วเหลืออีก นับถอยหลังอีก ห้าวันหกไอ้ห้าหกวันสี่ไอ้ห้าวันสี่วัน สามวันสองวัน หนึ่งวันนี่มันจะทนไม่ได้เลย ทำใจใหญ่ขึ้นมาสู้ กับมารดาที่ร้องไห้ พอ วันที่เจ็ดเขาก็อุ้มลงไปใส่ราชรถ สำหรับที่จะเอาไปฝังทั้งเป็น พอรถราชรถวิ่งผ่านพระนคร ข้ามธรณีประตู โอ้โหโล่งใจเลยไป ทดลองเหยียดแขนเหยียดขาออกดู ว่าคูแขนคูขาเข้ามาดูว่ามันยังมีเรี่ยวแรงอยู่ไหม ยังปกติอยู่ไหม พอ ผ่านประตูเมืองออกไปพอเข้าชายป่า ที่เป็นป่าช้าผีดิบ ที่เขาเอาคนไปทิ้ง แล้วราชบุรุษทั้งสองคนเขาก็คนขับราชรถคน คุมราชรถ เขาก็ปลดม้าออกจากราชรถแล้วเขาก็ ไปขุดดิน พอเขาขุดดินสำหรับที่จะฝังเราทั้งเป็น ก็ไม่อยากให้เขาเหนื่อยมากเราก็เลยลองเดินลงจากรถดู แล้วก็ลองจับรถ ถูไปถูมาเดินไปเดินมาดูโอ้มีแรงพอ ลองยกราชรถขึ้นเหนือศีรษะได้ด้วยมือข้างเดียว กำลังมา แล้วเอาราชรถลงมาแล้วก็ตะโกนถามเขาว่าพวกเธอทำอะไร ท่านราชบุรุษ พอเขาเห็นยกราชรถขึ้น เขาก็ทิ้งจอบ ขอชีวิต ชีวิตพวกท่านปลอดภัย แล้วก็เอาเครื่องประดับของเรานี่ไป เดี๋ยวเราจะไป บวช อยู่อาสมข้างหน้า เรามองเห็นแล้วที่เราจะอยู่ เราพาเขาเข้าไปดูอาสมที่จะอยู่ที่จะบวช แล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐานเป็นดาบส แล้วก็เอาเครื่องประดับไปคืนมารดาเรา แล้วก็บอกข่าวมารดาเราว่าเรา เป็นนักบวชแล้ว พอ บ่ายมา มารดากับบิดาก็ออกมา ออกมาก็แสดงธรรมให้ฟัง ออกบวชหมด กองทัพที่ออกมาจากเมือง บวชหมด แล้วก็มีวิษณุกรรมเทพบุตร เป็นคนสร้างอาสมให้ ตามจำนวนของคน อาหารการฉัน ก็เอามาจากเทวโลก โดยใบบักเม่า มาฉัน จะมี อาหาร หมดไม่เป็น แล้วก็จะมีอาหารมาเปลี่ยนให้ตลอด ชีวิตของดาบส บัดนี้เหลือใครอยู่ในเมือง เหลือคนเมาสุรา เปิดประตูเมือง เปิดประตูพระคลัง ทองคำแก้วแหวนเงินทองต่างๆไม่มีค่า คนเมาสุราเอามาเคี่ยงกันเล่น ไม่รู้จัก ว่าแก้วแหวนเงินทองมีค่ามีราคา พอข่าวกระจายออกไป ในหัวเมืองต่างๆทั้งสิบหกหัวเมือง เขายกกองทัพมาเลย แต่ละเมืองแต่ละเมือง จะมายึดเอาเมือง มาถึงเห็นอะไร ที่เกิดความสลดสังเวชตัวเอง พวก แม่ทัพนายกองเจ้าเมืองต่างๆมาทั้งสิบหกหัวเมือง ยกกองทัพมา จะมายึดเอาเมืองจะมายึดเอาอะไร แก้วแหวนเงินทองมีแต่คนเมาสุราเข้ามาเคี่ยงกันเล่น แล้วมายืนเห็นแล้วก็สลดสังเวชว่าเจ้าของเขาไปไหนกันหมดเขาไปนู่น อยู่กับพระเตเมใบนู่น อ้าว แล้วเขาไม่ได้มีค่ามีราคาอะไรหรือแก้วแหวนเงินทองไม่รู้ พวกเราไม่รู้จัก มันเป็นแก้วแหวนเงินทองหรือเป็นอะไรพวกเราเอามาโยนกันเล่นนี่ พอมาเห็นแล้วก็ อยากไปดู พระเตเมใบไปก็ไปเห็นพระเตเมใบแล้วก็ฟังธรรม ออกบวชหมดคนที่มายึด คนที่จะมายึดเอาเมือง แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ มันโหดเหี้ยมทารุณแค่ไหน ในการทรมานอยู่ทั้งสิบหกปี ก่อนที่จะมาเป็นพุทธะนะ ด้วยความปรารถนาอันแน่วแน่ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะมาเป็นพุทธะ พวกเรามาดำเนินตามแนวทางคำสั่งสอนของท่านเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรนะเราไม่ต้องไปหาอะไรมาเพิ่มเติมอีก ของทุกอย่างมันมีอยู่แล้วทั้งหมด กรรมฐานห้าก็มีอยู่แล้วทั้งหมด ทุกคนก็มีกรรมฐานห้า ให้มาพิจารณาตามความเป็นจริงเท่านั้น เราก็รู้ตามความเป็นจริงเป็นยังไง ความทุกข์ของธาตุของขันธ์เป็นยังไงเราก็รู้อยู่แก่ใจของเรา แต่เราไม่ยอมวาง เราไม่ยอมทำความเข้าใจกับความทุกข์อันที่มีอยู่ เราก็อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนี่อ้างนู่นสารพัดที่จะเอามาอ้าง แต่ถ้าเราเป็นคนเดินตามแนวทาง พระไตรสรณคม เดินตามแนวทางของสมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดีฌานคือการเพ่งก็ดี ถ้าเราเดินตามแนวทางอันนี้แล้วเราเข้าใจตามแนวทางอันนี้ ทำโกฏฐานอันใดอันหนึ่ง ให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่แค่นั้น ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ใช่เราไม่รู้นะเรารู้ แต่เราพยายามตะแบงกันไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าจะตะแบงยังไง แล้วแต่พญามารมันจะ มากระซิบข้างหูยังไงก็ไปตามพญามารนั้นหมด ลืมคำธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าว่าจะนำพา ขนสัตว์ข้ามวัฏฏะ ความเป้าหมายของพระผู้มีพระภาค ว่าจะขนสัตว์ให้ข้ามวัฏฏะอันนี้ให้ได้ แล้วบัดนี้คำว่าขนสัตว์ เรากระโดดไปก่อน เรือยังไม่ได้ออกจากท่าเลย เรากระโดดลงน้ำไปก่อนแล้วหรือกระโดดลงนรกไปก่อนแล้ว เพราะอะไรเพราะความคิดความอ่านของเราไม่ยอมรับความจริง พยายามตะแบงเรื่องความจริงทั้งหมด ให้มัน ไม่ประจักษ์ขึ้นมาที่ใจของเรา ให้เป็นเรื่องอย่างอื่นไปหมด ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ เรารำลึกถึงการสร้างบารมีของผู้เจ้าเป้าหมายที่ว่าจะขนสัตว์ ดูในชาติที่เป็นพระเตเมใบ ถูกทรมานมาสิบหกปี ถึงเอาชีวิตรอดออกมาได้ พอรอดออกมาได้บัดนี้ พอท่านแสดงธรรม ทุกคนที่มาเยี่ยม แล้วก็มีกิจ นำพาที่จะออกบวชทั้งหมด ไม่มีใครกลับไปพระนครอีกเลย ทั้งสิบหกพระนครนั่น มีความยินดีกับ คำสอนของพระเตมีใบ ฉะนั้นผู้ที่จะบำเพ็ญเพียรตามแนวทางธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า เราจะต้อง เป็นไปกับ ข้อปฏิบัติและกับมรรค คือสัมมาทิฏฐิเท่านั้น ความคิดชอบมันคิดยังไง ความเห็นชอบมันเห็นยังไง ความรู้ชอบมันรู้ยังไงพระเจ้าพูดไว้หมดแล้วในหลักของมรรค
ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกิจกรรม พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาวัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพ กฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาคร ดังนี้ วันศุกร์ที่ สิบ และวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ณ วัดป่าพิสิทธินากอก จังหวัดน่าน วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม วัดป่ามณีการจังหวัดนนทบุรี วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ถึงวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ หนึ่ง และวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน วัดเวฬุวัน และวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง